สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณสิระเจนจาคะ สสพรรคพลังประชารัฐกรุงเทพมหานคร ชะตาใกล้ขาดนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องซึ่งสสพรรคฝ่ายค้านได้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานภาพการเป็นผู้แทนราษฎรของคุณสิระเจนจาคะ ว่าเป็นผู้แทนราษฎรต่อไปได้หรือไม่ เพราะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณสิระเจนจาคะเคยต้องคำพิพากษา ถูกศาลแขวงแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครจำคุกในคดีฉ้อโกงทรัพย์นะครับ คดีนั้นถึงที่สุดแล้ว มันเป็นข้อบัญญัติในรัฐธรรมนูญว่าถ้าสสท่านใดมีคุณสมบัติต้องห้ามตาม การตามมาตรา เก้าสิบแปด ที่ เป็นคุณสมบัติของผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถ้าเคยต้องโทษจำคุกดังที่ผมกราบเรียนก็มาเป็นผู้แทนราษฎรต่อไปไม่ได้ ชะตาใกล้ขาดครับ เรื่องนี้ไม่ได้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ให้คุณสิระเจนจาคะให้ยื่นแค่ข้อกล่าวหาแก้ข้อกล่าวหาภายในสิบห้าวันอีกสักหน่อยก็เสร็จครับเพราะว่าเรื่องคุณสมบัตินี้คุณเทพไทยเสนพงศ์โดนมาก่อนเคยต้องโทษคำพิพากษาให้ให้จำคุกก็พ้นสภาพจากการเป็นผู้แทนราษฎรและจะมีการเลือกตั้งซ่อมในวันที่เจ็ดมีนาที่จะถึงนี้ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดีถ้าเป็นสสทำตัวไม่กลางอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะเป็นผู้รับใช้พี่น้องประชาชนเรื่องราวต่างๆก็จะมาไม่มาสู่ตนเองเร็วนัก แต่ว่าทำตัวกลางผิดมนุษย์มนาเป็นผู้แทนราษฎรและแม่มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ความจริงผู้แทนราษฎรมันต้องเล็กยิ่งใหญ่ยิ่งเล็กยิ่งสูงยิ่งหนาวแต่ทำตัวกลาง บางคนสมน้ำหน้าครับก็รอการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนที่ประเทศเมียนมาครับเดี๋ยวนี้ มีอารยะขัดขืนชูสามนิ้วต่อต้านการรัฐประหารของพม่ายึดอำนาจโดยคณะทหาร ปลดคณะรัฐมนตรีไปมากแล้ว ถือว่าเป็นการต่อสู้ของระบอบประชาธิปไตยในประเทศเมียนมา กับผมในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งครับขอให้กำลังใจขอให้กำลังใจคนเมียนมานะครับต่อสู้กับเผด็จการ ชูสามนิ้วเสมอภาคเสรีภาพภราดรภาพอารยะขัดขืนแพทย์พยาบาลหรือวงการต่างๆก็ออกมาต่อสู้นี่คือ อารยะขัดขืนที่สง่างามที่ชาวโลกให้กำลังใจนะครับและมีการเคาะหม้อเคาะกะลาขับไล่นะ ส่วนการเคาะหม้อเคาะกะลานั้นจะลามมาถึงประเทศไทยหรือเปล่าเพราะประเทศไทยดูนัยยะเหมือนกันเลยครับผู้หญิงถูกยึดอำนาจเหมือนกันองซานซูจีเป็นผู้หญิงยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เป็นผู้หญิงถูกทหารไทยเหมือนกันนี่แหละครับยึดอำนาจผู้หญิงแม่มันอยากจะสาบอยากจะแช่งอยู่ตลอดเวลาครับขอให้กำลังใจพี่น้องชาวเมียนมานะครับขอให้สู้ๆได้รับชัยชนะครับขอให้ประชาธิปไตยกลับมาสู่ประเทศเมียนมาและกลับมาสู่ประเทศไทยให้ไวที่สุดเร็วที่สุดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ